ถือจดหลวงปู่ทางในน่ะในศาลาน่ะ
ปู่นั่งกองพี่น้อง
ปู่นั่งกล่อง
เออ ปู่นั่งกองครับ เอฟ ซี ครับผมอืมหายากเนาะครับเนาะอืม
คือว่าเจอมาหอดก็เจอดีล่ะ
อืม
พี่น้อง เอฟซี
อ่า
นี่ครับซีครับผม
เพิ่นเอาเงินมาให้ที่
กองเก่ากองโบราณพี่น้อง
กองโบราณเนี่ย
อืม
มันบ่ปู่
ตรงโบราณ
ครับ
กองโบราณ
เป็นจะได้ปูขึ้นได้นั่งกองปู
อืม
ผีมาหาบ่
อืม
พี่มาหา
โอ้
มางวดแรกก็เจอเลยบ่ปู่
เจอได้
โอ
โอ้
้
มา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 
อยู่อยู่บ้านหยังก็บ้านอัน สัมปะลังนี่ มันมานั่งเอิกเลย
ฮะ
ปาด
ผีมานั่งเอิกเลย
ผีนางเอิก
ปาดโต
แม่น
โอ้
ได้จมคาถาหยังก็พุทโธธัมโมสังโฆออกจังออก
โอ
ปาด
้
โอ้
บ้านอยู่นะบ้าน สัมปะหันปะหังนี่
เก่ง
อื
เก่งสัก
อื
ม
มโทษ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 
นั่งเอิกพระได้บ่เนี่ย
อืม
มันหลายครั้งอะไรบ้านหยังกับบ้านอีกบ้านอ้อมกอนะ
โอ
ครับ
้
อ้อมกอทั้งบันดุงหนึ่ง
ไปเรื่อยๆที่ปู่
มันก็ไป
เจอผีนางหน้าเอิกเลยบอกปู
แม่น
อ้าโธ่
ปาดโต
ปาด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 เฮ็ดจังไดค่อยลุกหนีจากปู
อืม
กับพุทโธธัมโมนี่แหล้ว
อืมคอยได้ที่
อืม
อืม
ปู่
ซอยได้
โอ้โธ่โธ่
พระพุทธพระธรรมเป็นที่เพิ่งนี่แหละไปปู
แม่น
อืม
อืม
อ้อมปอกับแห้งเลยปู
อืม
อืม
อ้อมปอกับเจอให้กันจะปู
โอ้ยยุ่ง
เออ
เจอบ้านอันนั้นนะ
ยุ่งก็แห้งคือหยัง
เออ
บ้านอ้อมกอละ
ครับ
โอ
เออ้
ข้างน้องนั่นละ
โอ
ขาน้อง้เลย
ครับ
แบกคอนขึ้นมาใส่เลย
โอ
ว้าว้
แต่ว่าไม่ทุบบ่กล้าทุบ
โอ
เออ้
ผีอยู่หั่นน่ะ
แม่น
แสดงว่าปูมองได้
คน
มองได้เห็นเหี้ยนมองได้ยิงแจ้งเลยปูไปอยู่มาไปแล้ว
เออ
เออ
โอ้ยเขา บุกเบิกเลยล่ะบุกเบิก
โอ
โอ้้
มันได้เป็นวัดหมด
อืมแห่งว่าที่แบกก้อนมาใส่นี่เป็นคนโบราณบ่ปูคือคน
อืม
คนคนโบราณนั่นล่ะ
คนโบราณคนแปดศอกเนี่ย
แม่น
ปัดโธ่
อืม
เขาไล่หนีเลยวะที แบกก้อนมาไล่หนีบ่ปู
เขาอะไรนี่แต่ก็มามันไปตะกอนบ่ทันแตกเนาะวัดนั่น
ครับผมอืม
สมัยปู่ดมมันน่ะ
อืม
อืมครับอืม
ครับ
โอ้แต่ว่ามาอยู่นี่บัดนี้เขาแบกกองใส่บอกปูหรือว่าจังได
บอก
เพิ่นกันถือจดหลวงปู่ทางในน่ะในศาลาน่ะ
อืม
ครับ
เอาไงว่าอยู่นี่ให้ให้เลขแม่น
อืม อืม
แม่น
ให้เลขแม่น
ออกมาหาปูเลยบ่
ออกมาเลย
มาจากคนปูออกมา
เพราะมันสองบ่
อืม
เป็นผู้หญิงผู้ชายปู
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายละ
โอ้มานำกันเลยผัวเมียมานำกัน
อ่า
ขึ้นจากน้ำบ่ปูหรือว่ามาจากทางใด
ขึ้นจากน้ำนี่ละ
โอ้ผีไพ่บ่เหรอ
โอ้ โอ้ปู
ผีหยัง
อืมมาจากที่มีแต่สุผีไพ่แล้วเนินบ่ปู
แม่น
ขึ้นมาจากน้ำนี่
อยู่หุ่นก็ซอยคนเด้
โอ
อยู่หน้องหานหุ่น
ครับผม
ปูกับใส่คนด้วยกัน
โอ้ยบ่ซอยก็ตายแล้ว
โอ้
ไอ้ว่า เขาไม่ยิ่งมาก แล้วมันงมหัวระบาดมันสิตายน้ำเลยร้อยขมหวยเลยนะ
อืม ครับ เออ
ก็ได้ได้ดึง ดึกไม่ไปเขาเนาะ
เออ อืม
เขาเลยรอดเลยสิปู่
เขาหลอด
โอ้แสดงว่าปู่คนก็ซอยมาหลาย
เออ
โอ้
ว่าพี่พอพี่ไพ่นี่บ่ได้ย่านบ่ได้เก่ง
บ่บ่บ่ยานหรอก
ไว้ บ่ได้ว่าแต่ซ้ำนี่เนาะ
นั่นนั่นนั่น
อืม
จมคาถากันลุยลงน้
โอ้
เออ
ลุยเลยที่ปู
อืม
ำเออ
ป้าโท
โอ้
แต่ว่ามาอยู่นี่บ่ไฮโซ
อืม
ให้โชค
นะ
อืม
มันมาจังไดเด้อปูบาดนี้
มาจังได๋ปู่
เว้ารายละเอียดให้ฟังดูบาดนี้
ฮะ
เป็น
มาจังได
จะมาทางนี้แหละมาทางตะวันตกนี่แหละ
มันปลานี่ดิ
ครับว่ายางมาบ่ปู่
เอายางมานุ่งปะเขามาละ
อืม
โอ้ดูผ้าขาว
อืม
เครื่องผู้หญิงผู้ชายเลยบ่ปู่
ผู้หญิงผู้ชายเลย
โอ้
ใส่สุดขาวมาเลยวะติ
ใส่ชุดขาว
มาหาปู่นี่ถามอิหยังปู่เนี่ย
ก็มาอยู่จังไรโอ้ยก็มาโผดมาไผ่เนี่ยวัดวัดนี้มันห่างมันโดนแล้วนะ
โอ
อื้ ม
ครับ
โอ้
ผู้เจ้าของวัดก็มีแต่โอ้เพิ่นเพิ่น
อืม
อืมครับผม
หาเงินบ่ง่ายเนาะเพิ่นหาเงิน
ครับผมอืม
อืม
เห็นหน้าขอแต่เงิน
อื
เออ
ม
ก็ท่านเพิ่นไปเนาะเพิ่นบ่มีเนาะ
ครับผม
ครับ
อืม
มาใส่ปูปูปลาขาวมาจิ
ผู้ประขาวมา
มาเป็นว่าจังได๋ปู่บัด
มาก็ก็มาช่วงเงินห้าทุ่มหกทุ่มนี่แหละที่สามเขากลับ
ครับ
อืม
โอ้ตีสามเราก็พากันกลับเพื่อสิแกล้งอ่ะ
แอน
อื
แสดงว่าเพิ่นมานั่งนั่งเหรียญนะปู่โดนเตะโดนอยู่เนาะ
ม อ่า
อืม
โดนเติบแล้ว
เพิ่นเพิ่นมาว่าจังไดปู่
ว่าก็ว่าเอาเงินมาให้สองร้อยเพิ่นบอกนั่น
ฮะ
เอาเงินมาให้สองร้อย
เพิ่นมาขอเงิน
เอาเงินมาถวายปู่
ถวาย
โอ้
มันบ่ทันได้เปิดเดิงแต่เขาเว่าว่าสองร้อยละบ่ได้เปิดเบิ่งซองเนาะ
ใส่ซ่องบ่ปูขึ้นใส่หยังใส่ถาด
ใส่ซอง
ใส่ซ่องมา
ใส่ซองมา
ถวายปูสองร้อย
แม่น
อืม
โอ้เขารุด
ปูก็บ่ได้ถามเลยสิว่าไปจังไดมาจังได
พอแล้วเขาก็ว่าอยู่นี่ล่ะอยู่คู่น้องนี่ล่ะ
โอ
อืม
โอ้้อยู่คู่น้องมานำกันนั่น
ผู้น้อง เนี่ย
สองผัวเมียบ่
สองผัวเมีย
น้องผัวเมีย
อืมมาจังไหนอยู่จังไหนกินจังไหนสิติปูคนมาถามไทย
เออเขาก็ว่าโอ้ยบ่บ่ได้มาเบียดผู้ใดมาอยากมาสร้างมาแปลงเนาะ
อืม
อืม
อืมเขาก็ตัดไว้เลยอยู่
โอ
เออ
ว่าท่านได้ยก้
อืมอืมอืม
เอาง่ายๆว่าปู่ปู่สิมาสร้างมาแปลงอยู่นี่บอกปู่เพิ่นไว้เพิ่นก็เลยมาให้โชค
อืม
แม่น
อืม
มาซอยสังคาสังกะสีบ่
อืม
จังหวะ
แต่ว่าคนนั้นโดยมากก็มันจะซื้อเอง
คา ตะปูบ่เหรอ
<laughs> บ่มาซอยดอก
บอกบอกได้อย่างเดียว
แต่ซอยซื้อเองมีแต่บ่บ่จากกันขูดรีดเนาะ
อืม
ครับ
อืม
นี่แต่ว่าเอาสองร้อยที่ปู
แม่น
ปูเห็นบ่บัดเห็นเงินบ่
บ่เห็นเลยบ่บ่บ่ได้เขาไปก่อนนะนะ
บ่ได้เปิด
อ
โอื
ม้
มาว่าสองไรเปิดอาลาด
เออ
โอ้
โอ้ถวายเงินละไปเลย
ไปเลย
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เอาไว้เงินเราไปอาดลาดเลยพี่น้อง
แม่น
อืมวันนี้ปูก็เลย สองร้อยเจ็ดปูปู มีตัวหลังเพิ่มเติมบ่
บ่มี
บัดนี้เขาสิตัดไปจังไหนปูตัดเป็นศูนย์สองศูนย์หน่อยบ่
แม่นนั่นแหละ
อืม สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองตัดจะนี่เนี่ยแล้วปูเนาะ
เท่านั้นก็จะหาเงินซื้อดินเนี่ย
อืม
เท่ารถขาวน่ะ
ครับ
ครับ
ดินที่มันสองแสนนี่ละดินบ่แพงดอกอันหกไร่สองแสน
อืม
มันอยากไปตั้งสำนัก เองนั่นละ
ครับผมอืม
เขาก็รักสมเอากับสร้างสมสางอยู่นี่แล้วปูเนาะ
อัน
เขาก็เฮ็ดกระสางอยู่นี่ล่ะ
อ่า
เขามาเด็ดมาอยู่หม่องใหม่เดี๋ยวนี้
อืม
แนวทางหางเดียวขอรอพี่น้อง
เม็ดเดียว
อืม
สองศูนย์ศูนย์ ตัดสองตัวก็มีแค่ สองศูนย์กับศูนย์ศูนย์นั่นแหละ
แม่น โชคหาหมานพี่น้อง เอฟ ซี หมดเลยแขกหมานของหลวงปู่เพิ่นนำหาจุดเจอพี่น้อง เอฟ ซี ปู่นั่งกอง อาโชคหาหมานตอนนี้ปู่แล้วว่า สังกะสีมาซอยในเรื่อยแล้วว่า
อืม
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี นี่พี่น้องรูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่น หาตัดออกมาแล้วก็สิได้แค่สองตัว
วันเนี้ย
เห็นปะ
เออ
ตัดออกมาแล้วก็สิได้สองศูนย์กับศูนย์ศูนย์
สองสองศูนย์กับศูนย์ศูนย์วันเดียว
เป็นไปได้เบิดได้พี่น้อง เอฟ ซี ชั่วโมงนี่ โอ้
ปู่นั่งกองผีผัวเมียออกมาบอกครับพี่ผม เอาเงินมาถวายสองร้อย ถวายแล้วไปอาดลาดได้ท่านบ่บอกยังเรียนบ่ปู่
แม่น
เปิดดาดหลาดเลยพี่น้อง
อืม ก็บ่ได้ว่าสิกลับมาใหม่บ่ปู่
เขามาวางเลยแล้วมันก็จิตมาจนละ
อืมครับ
แล้วโค้งสุดท้ายมาตามอีกทีนึง
เอาครับพี่ครับผม
เนาะ
แนวทาง
โค้งสุดท้ายมาตามหลวงปู่อีก
เป็นคลิปแรกครับพี่ผม
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ส่งมานำด้วยนะครับเด้อพี่ครับ